สวัสดีครับ กลับมาพบกับรถนางฟ้านะครับ วันนี้พามาดูรถเข้าใหม่ครับ สาย Kawasaki KR นะครับ KR คันนี้ต้องบอกว่าราคาไม่สูงมากนะครับ ก่อนจะไปชมรีวิวฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เอกสารมีเล่มแล้วก็ชุดโอนลอยครบเลยนะครับคันนี้ภาษี 65 นะครับภาษี 65 ยังขาดไม่เกินนะใกล้จะขาดเกินแล้วฮะ อีกแค่ไม่กี่เดือน คันนี้เป็น ไฟแดดนะครับเป็นไฟแดดแล้วก็ใส่เป็นวาล์วเดิม มีล้ออาร์กอนนะครับ สีม่วง 17-18 ชุดหน้าเล็กนะครับ ชุดหน้าโซนิก แล้วก็หลังดัมนะครับ รถค่อนข้างเบา ส่วนงานสีนะครับ งานสีผมให้ไปประมาณสัก 80% แล้วกันนะครับ งานสี 2K ก็จะมีตำหนิจากการใช้งาน นะครับ พวกสีกระเทาะประมาณ 80% นี่ฮะ รอยสติกเกอร์แตก แล้วก็รอยตรงนี้นะครับ เจ้าของจอดล้มนิดนึง แล้วก็นะครับ รอยบางคนหน้าเนี่ย รถมันเตี้ยนะครับ รถมันเตี้ย ก็มีกระแทก มีท่อเลส1ใบ ท่อเลสของแดงบางทรายนะครับ แต่ว่าปลายเป็นของ SJR แล้วก็เกียร์โยง กับเสื้อ 1779 คาบูเหลี่ยมนะครับ คาบูใหญ่อยู่ฮะปาก 34 เปื่อยกอง ช่วงล่างดีนะครับ ผมมีเก็บงานแล้วก็เช็ค รายละเอียดนิดหน่อยนะครับ ผมเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่ เพราะว่ามันเป็นไฟแดดนะครับ ถ้าแบตเตอรี่มันหมดหรือว่ามันอ่อนเนี่ย มันจะสตาร์ทติดยากมากเลย กล่องไฟแดดต้องมีแบตเตอรี่นะครับ เกวัดอุณหภูมิขึ้นนะครับ วัดรอบขึ้น ไมค์ไม่ขึ้นนะ ไม่ได้ใส่สายไมค์ไฟเกียร์ว่างไฟเกียร์ว่างนะครับ เกียร์6นี่ไฟเตือนน้ำมัน ไฟสูงตรงนี้ก็ติดนะครับ ไฟเลี้ยวก็ติด แต่ว่าไฟเลี้ยวมันจะมีแต่ด้านหลัง ที่ไม่ติดก็จะมีแต่นะครับ ไม่ได้ใส่ แล้วก็ไฟเบรก นี่นะ ไฟเลี้ยวมีแต่ด้านหลัง ก็จะประมาณนี้ระบบไฟ มี ปั๊ม บัมโบ้นะครับ โลโก้แดงก็จะเป็นงานทั่วไป เนี่ยฮะชุดหน้าเล็กนะครับ ก็บอกโช้คมีกึ่งกัดลายมา บัมเบรก110 แล้วก็จานแบริ่ง นะครับล้ออาร์กอนสีม่วงนะครับ สวยงาม ยางก็ดอกยังเหลือเยอะครับ ทั้งหน้าทั้งหลัง นี่นะ ใส่ไม้เขาไม่ได้ใส่มา แล้วก็เป็นหม้อน้ำมิเนียมครับหม้อน้ำมิเนียม แต่ว่าเริ่มเก่าแล้วแหละหม้อน้ำมิเนียม นี่ครับ ไฟกล่องแดดอยู่ใต้ถังนะฮะ2ทีก็แยกปกติ แล้วก็ผมมีใส่ตัวประคองเกียร์ตรงนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนแรกได้มาเกียร์โยงมันค่อนข้างแบบโยกเยอะนะครับ มันเข้าเกียร์ยาก ใส่ตัวนี้ไปก็ช่วยได้นิดนึง แต่ว่ามันก็สึกตามสภาพมาแล้วแหละเกียร์โยง แต่ว่าเข้าเกียร์ได้ คันนี้ผมไปลองขี่ดูแล้ว ถัง2ทีเป็นถังมิเนียมนะครับ อยู่ใต้เบาะ เนี่ยไฟเลี้ยวก็จะติดแต่ด้านหลังว่าไฟเลี้ยวด้านหน้าไม่มี ทะเบียนบุรีรัมย์ ก็จะประมาณนี้นะครับโช้คหน้าโช้คหลังซับดีรถค่อนข้างเบานะที่ผมไปขี่ดูวาล์วเดิมก็ขี่ง่ายนะครับรถเบามากเลยแล้วก็วิ่งชิวเลยวิ่งดีมากนะครับจัดว่าแรงเลย นะครับเปิดไฟไฟสูงหน้าไมล์ก็ติด นะครับ เนี่ยวัดรอบก็ วัดรอบขึ้นนะแต่ว่าวัดไมล์ก็จะสวิงหน่อย เครื่องยนต์นะครับเงียบกริบเลยแน่นๆเงียบๆนะครับแล้วก็วิ่งดีด้วยวิ่งดีมากเลยนะครับไฟกล่องแดด ระบบวาล์วเดิม ก็จะขี่ง่ายครับวาล์วเดิม ทรงรถนี่ได้เลยนะครับทรงรถนี่หล่อเลยนะครับล้อ17 18แล้วก็หน้าเตี้ยๆนะครับ สารครบโอนภาษี65เอาฟังเสียงเบิ้ลนิดนึงว่าไฟแดดมันจัดจ้านแค่ไหน ครับไฟหน้าติดนะครับไฟท้ายก็ติด นะครับวิ่งดีนะครับเบิ้ลนี่ติดขึ้นตามมือเลย off run ใช้ไม่ได้ มาฟังราคาคันนี้ราคาไม่สูงมากนะครับเปิดราคาอยู่ที่ 28,900 บาทนะครับ28,900 บาทเอกสารครบโอนภาษี65ใครที่อยากได้ KR นะครับ ที่แบบราคาไม่สูงนะครับลองดูคันนี้นะครับท่านใดสนใจโทรมารับเบอร์ 0634255989 นะครับไลน์ก็เบอร์นี้เลยนะครับทักมาขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ หรือจะทาง Facebook นะครับเพจรถนางฟ้าทัก Messenger มาก็ได้นะครับ 28,900 ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับไปเก็บงานเพิ่มนะครับรายละเอียดจุกจิกอะไรนิดหน่อยนะครับก็แล้วแต่ผู้ซื้อเลยนะครับ ไม่ชอบตรงไหนก็ไปจับเปลี่ยนเอานะครับราคานี้ถือว่าคุ้ม รถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับในตัวเมืองลูกค้าสามารถมาชมตัวจริงได้ท่านใดไม่สะดวกมาก็สามารถจัดส่งได้ทั่วไทย นี่นะครับคันที่เหลืออยู่ก็มีเหลือ FSX นะครับ N Pro สีดำแล้วก็จะมี Dash New เข้าใหม่ Dash New เดี๋ยวเป็นคลิปหน้าแล้วกันผมยังไม่ได้ล้างเลยก็ส่งรถก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ราคาไม่แพงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับฝากไปด้วยครับ KR 28,900 บาทก็รีวิวประมาณนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ